สวัสดีครับมาพบกับ แมทชิง แวนการ์ด พรีเมียมจำร้านการ์ตูนพี่พงศ์วันนี้เป็นการพบกันระหว่าง เพื่อนรักหักเหลี่ยมโหด <laughs> ปวดตาปวดตาอ่ะ อ่ะ เคนเอาอะไรมาเล่นวันนี้
เอ่อลิงโจ๊กเกอร์ดีดีเตอร์ครับ
เดลิเตอร์เอานี่ลิงค์ดีลีทเตอร์ พรีเมียมเจอกับ <laughs> โยเฟรน <laughs> นารุนารุตัวเดิมอ่ะ
เอานารุมาเล่น ตัวเดิมเลย
<laughs> มันไม่เคยเปลี่ยน
เฮ้ย แอบเปลี่ยนอะไรหรือเปล่าไม่รู้อ่ามา
ไม่เปลี่ยน เหมือนเดิมเลยใจ
มาเทาเทาต่อยทอยเต๋าระหว่างนี้เราก็จะโฆษณานะครับวันพุธที่หกมีนาคมนี้นะครับเงือกจะออกครับ ทะเลเอ้ยเดี๋ยวก่อน
น้ำจะท่วมโลก
น้ำจะท่วม <laughs> น้ำจะท่วม
น้ำจะท่วมโลก
อ่าน้ำจะท่วมโลกนะครับเงือกมาแล้ว
เมื่อจะครองแผ่นดิน
เงือกของแผ่นดินในที่สุด <laughs> เงือกเราก็มาแล้ว
ทั้งสวยทั้งเก่ง
โอ้สวยสวยด้วยเก่งด้วยใช่
ไอดอล
ใครยังไม่ได้จับจองนะครับ จองที่หน้าร้านก็ได้
เราเปิดพีแล้วนะหน้าร้านแล้วก็ช่องทางออนไลน์ทุกช่อง
จองหน้าร้านก็ได้ ช่องทางออนไลน์ก็ได้นะครับ
สาม
โดยเฉพาะที่ Shopee พิเศษนะครับมีไลฟ์แล้วก็มีแจกโค้ดลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สูงสุดหนึ่งร้อยบาททีเดียวนะครับ กดพีกันได้เลยกดพีกันได้เลยนะครับอ่ามาดูมาชิงกันดีกว่าแหม
พี่ตอบร้อยทีนะเดี๋ยวแป๊บนึงนะ ร้อยทีมีแบบไม่ฟอยไม่บอลเหลือไหมดู
มีมีอยู่อยู่ชิน ยู บี ศูนย์สามมันจะเป็นเซ็ตแล้วพีอยู่กับไทม์เซล
ไปส่งทิ้งให้ให้มอมือถือมันไปส่งมา
ไม่ใช่จั่ว
ผิงส่งได้ปะล่ะ
แอซิด
ผิงส่งมาร้อยทีแบบไม่ฟอยเดี๋ยวรอแป๊บนึง
ยู บีศูนย์สามเนี่ย
สามสอง
เดี๋ยวรอคอมเมนต์ข้างล่างครับมีพนักงานที่ส่งให้ด้านล่างสุดเลย
ไลท์
สลิปเบอร์ไหนล่ะครับ สลิปนะครับสลิปเบอร์ตั้งแต่
เปิดมาตีแอซิดเลย
สองร้อยแปดสิบ สลิปเบอร์สองร้อยแปดสิบหกถึงสามร้อยสามสิบแปดเลยครับ
ไลท์ได้จั่ว
เฮ้ยเฮียทัดรู้ได้ด้วย
ชัว
มีเรื่องที่แบบไม่ฟอยมันมีครับเดี๋ยวส่งให้นะครับรอแป๊บนึง
เอ้า
จี เอสเช่นกัน
อ่าวัสดุเติมได้ไหมโยกได้ไหมบอล
บอล
หรือว่า
เจียซิดเป็นใส่กันเลย มันแข่งกันเลยอะ
ของใหม่ของเก่าเนี่ย
เครื่องใหม่
คุณบัณฑิตบอกว่าขอดู แนะนำสินค้าหน่อยหน่อยที่อะไร ศึกลบไม่หมดพลังกล้ามโอ้ยลืมเลยพลังกล้ามเดี๋ยวพี่ลงให้
อุ้ยทิ้งเลย
ไลท์จั่วครับ
อ่า
เปิดห้าหาดีเซ่
คุณบิวตี้ อะไรนะ คุณบีบีบายก็ขอพลังกล้ามจัดไปครับสองคนเลยทีเดียวโอ้ยอย่างนี้คุ้ม
ถึงแก้วน้ำหนูไม่
อยู่ไหนอะ
ทำดี คิว
ให้ให้ไปแล้วอย่ามามั่ว เท่าไหร่
ไปพันติ
ไม่แกะ
เท่าไหร่นะ
เช็คก่อน
เช็คคิวคอแวน
นี่เอามา
ผ่าน
เลย
แล้วแกะ
ไปติดสองก็
ตีเลย ไม่การ์ด
ไม่ซื้อบ้างเลย
เช็คหนึ่งเกิดสกิลอีกโซบา
เช็คคิว
บอกเขาบอกเมื่อวานคุณเลยบอกว่า
ผ่านละ
ที่ซ่อมหักสองอันมาเลย
ที่ดู ใส่กันจริง
เนาะเออซ่อมกระจอก
ก็ใส่กัน
มันจะมันจะน้อยกันเลย
มากเลยร้านนี้ พลังกล้ามลงเรียบร้อยครับเบอร์สี่หกห้านะครับหนึ่งถึงสิบเจ็ดเลยอีกเล่มเดียวก็จบแล้วเดี๋ยวเขาจะออกแล้วนะครับ
หน่อยก็ไม่ได้ บาโซไม่มีให้บายจัว
ออกเป็นบล็อกมาด้วยนะ
คอม
แพงไหม เดี๋ยวลองกินดูก่อน เขาไม่ทีเดียวแหละ
ไม่กะ
ได้เดี๋ยวเข้า
ได้ครับ
แหมซื้อเป็นชุดแพงที่หายเลยบอกไหนบอกถูกว่าเป็นเซ็ตอะขี้โม้สามบาทอะไรเงี้ย
บอล อ่ะตี ก็โซ
ขี้โม้หน่อย
จั่ว
อ่านไหม
ผ่าน
และเป็นด็อกกิ้งดีเตอร์เกม ก็สองแหวน
พลังกล้าม เบอร์สี่หกสี่นะครับเอ้ย สี่หกห้าดิพลังกล้าม
ก็เป็นโดออนบาร์หนึ่ง เอ้ยบาร์สองดีดีดีเรนกะ
ใช่ไหม
โดออน
อ่า
ยูโดออนเฮนดีเข้าโซบายเลยเอกาเท่าหลัง
รอยัลทีไม่ปล่อยเติมให้แล้วครับของชิ้นยู ดี ศูนย์สาม
จากนั้นได้เข้าชาร์จ
สี่หกห้านะครับพลังกล้ามร้อยทีเติมยัง
ตีเลยสิบสามสองที
เติมแล้วเติมแล้ว
ผิงส่งยังร้อยที อ่าร้อยทีอยู่ด้านล่างเลยครับแบบไม่ฟอยนะครับ เบอร์เจ็ดสิบห้านะครับกดที่คอมเมนต์ด้านล่างเลยครับ
สามสิบห้า
เฟิร์ส
แล้วก็กดที่ส่วนลดเลยนะห้าสิบเปอร์เซ็นต์ลดหนึ่งร้อยบาท
เซคันจบเทิร์น
จั่ว
ขึ้นใหม่ได้ได้ไหมครับพี่อะไรวะคุณอะไรวะเนี่ยถามเลยมาว่าขึ้นได้ไหม
ไลท์ เว็บ
เอสอะไรเนี่ย
คิดถูก
อะไรนะครับคุณมาถามอะไรทั้งเซ็ตขึ้น
จั่วการ์ดหนึ่งใบ
คุณจะซื้ออะไรครับ
มีใบโซนใช่ไหม
ไปโซ่ไปโซ่
สอง
คุณ
เอาหน่อย
อีดี สิบ วาย ขึ้นให้ใหม่ได้ไหมครับพี่ขึ้นอะไรครับ
อะไร ไปโซ่
ขึ้นได้ครับคุณบอกมาใหม่นะขึ้นอะไรให้ ลากลัน
ตี
อะไรเนี่ย
เปลี่ยนการ์ด
ลากัน
ลากลันจากอ่ะ
เออลากลันจาก
ถ้าลากลันจากมันเป็นโปรโมแข่งขายไม่มีให้ขายนะครับ
ได้คือการอะไรวะ
ไอตัวลิงก์
โอโม
โปรโมของลิงก์ที่มันเปิดเปิดหาแล้วลงล็อกอ่ะ
อ๋อตัวนั้นไม่มีครับโปรโมตัวนั้นขายไม่ได้ครับพี่แจกอย่างเดียวนะครับ
ลงบัสหนึ่ง
ขึ้นดุกครับอ่าผิงขึ้นดุกมาขึ้นไปแล้วรอบนึงขึ้นอีกแล้วอ่ะ
อืม แถวหน้าปุ๊บ ตัวละพันตามชื่อดีลิเตอร์
ผิงส่งไปแล้วด้วยเหรอ
ใน ช่องแวนช่องเรียแล้วก็จี
อ่าเดี๋ยวพี่ขึ้นดุกให้เบอร์อะไรนะผิงเมื่อกี้นี้
แวนเรียจี
อ่าเข้าสู่ช่องการให้เป็นดีเตอร์ชื่อแต่ขอแถวหน้าแคสไม่เกินสามพันลดพันตามจำนวนการ์ดที่ดีเตอร์
ฮะ ไหนบอกส่งแล้วไง อ่ะผิงก็ขึ้นไปดิอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวลากนี่เลยเดี๋ยวลากดุกขึ้นมาบนนี้อ่าเรียบร้อยแล้วนี่
G โซน ลดสองพัน
อืม
ดุกอยู่นี่เลยนะครับ
ลดสองพัน
กดส่วนลดด้วยนี่
ตียี่สิบ
แล้วก็
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์บอลเช็คดุกยังไง
บนหมื่นห้าไป
ยี่สิบ
เช็คหรือยัง
ยี่สิบแปด
แล้วพวกมันนะ
เอาไม่ได้
โอเค
แปด
เยอะนะ สี่ตัวสามตัวเลยฮะ
สาม
ใช่
ยี่แปดสามสอง
สี่สิบสี่สิบสาม
สี่สาม
สี่สาม
เช็คยังไม่ตอบแม่ มายืนนึก มันแค่ยืนนึกว่า
ว่า
ว่าว่าเหลือกี่ชิ้น
สิบสี่ตี
ก็บอกเลยเช็คแล้วจะไม่ต้องถามซ้ำ
ที่บิคิว
บ้าจั่ว
ถามซาก
สวัสดี
ไม่จัด
วิน ผ่าน
Stand and draw ไปดิจิตอลคือไปเลยเรา กิฟให้ค่ะ อยู่มาลงสนามบาสหนึ่งโซบาสดีลีเป็นการ์ดบาสเลย ดังนั้นสไตร์ทิ้งเป็นเกเรดอ
สารถีมตกก่อนตลอดเลยนะสารถี
เป็น ลิเบลิเบเรตดีลีเตอร์
สารถี สารถีตกก่อนตลอดเลยนะมึงอ่ะ
อืม ลงเป็นเอาบา
อยู่คนเดียวมัน
ไงตัวมัน มีถ่ายดีลีท vanguard แล้วก็
เปิดไม่ได้ดีกว่า จะคลิปอยู่
ดียืนแถวหน้าได้รับสามพัน ตามจำนวนการที่ ตามชื่อในจีส่วน
ชื่อโซน
ยี่สามสิบ สามหมื่นสามใบ
สอง บี
โยนพีจีไปดิเออ
ก็ข้าง สองหมื่นสอง
สองหมื่นสอง
สามคลิก
สามคริ
ก็บวกแถวหน้าสองพัน
แถวหน้าตลอดเห็นไหมไม่เห็นนะ เพิ่งคอลงมาไม่เห็น
ยูนิต
อ่า
แถวหน้าทั้งหมด
อ่ามันเป็นแอคทีฟ
เททีฟไม่
ตอนกด
โอเคอันนี้ก็สองหมื่นสองคลิกไอ้สามคลิก
ได้ไม่ได้
สองหมื่นสามคริ ต่างกันเลยนะสองหมื่นสองหมื่นสองกับสองหมื่นเนี่ย
กัน
เถื่อนครับ
สุดท้ายกลับสองหมื่นห้า
สแตนจัว
อ๋อไม่ใช่แพงด้วยเนี่ย
ไลท์
อะไรพี่
กดเพิ่ม
แพงสามหมื่น
กาสามมือ ซ้าย
อ้าวดีครับ
อ้าว
กำลังจะเข้าปากพอดีเลย
โซบะหงายจี้ บาย
ก็อร่อย
ตอบสี่ จั่วกันบายบายเลย บายเดียว
กินแล้วหวิง ออกช็อป สั่งแล้วนะครับรอยัลทีขอบคุณมากครับ คุณ ยู วาย คิว เจ็ดแป้ง มี วี บี สิบสองไหมครับบีครับ
กดสกิล
อะไรนะ มองไม่เห็น
ขอ
พูดถึง บอดี้อะไรนะ
กดห้าสี่
บอดี้อะไรวะบอดี้แก๊ป
ห้าสาม
บอดี้แก๊ป วี บี สิบสองนะครับ อยู่บนร้อยเจ็ดห้าครับผิงส่งหน่อยร้อยเจ็ดห้า วี พี สิบสองรอแป๊บครับเดี๋ยวส่งให้เลยคุณ
ตัด
อัครอัคระ อัครพงศ์ อัครพลรอแป๊บนะครับเดี๋ยวส่งรอคอมเมนต์ด้านล่างเลยครับ
ตี สิบสี่
พี่มีไม้ตายยี่สิบคีย์ไหมครับ ไม้ตายยี่สิบคีย์ไม่มีครับหมดนะครับหมดไปนานแล้ว
สิบเก้า
ป้องกัน
อ่า วี พี สิบสองดูคอมเมนต์ด้านล่างเลยครับ
ตายอยู่สิบสาม
เบอร์ร้อยเจ็ดสิบห้ากดที่คอมเมนต์นะครับ
ไม่ป้องกัน คือทิกเกอร์ออแวน
นี่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับลด
เอาแวน
แมวร้องแล้ว
สูงสุดถึงร้อยครับพี่มีโค้ดตรงนี้นะ
ตียี่สิบเก้า สามพิ
เก้าสามขี
แปด ได้
ห้าสิบสาม เช็คต่อห้าพันจั่วกันไป เช็ค จิ้มที่สามพัน สิบเจ็ด สาม สิบเจ็ดยี่สิบเจ็ดสามสิบสามสิบสามสิบสาม
ไม่ป้องกัน
ผ่าน
สแตนโด อืมสไตล์
อื้อหือ
สองร้อยยี่สิบสองบาท ไปถูกไหม
จากนั้นสกิล
วันนี้มาดึก
หงายตัวมัน รีไทร์ดีลิเวนกัน
มันมาดึกเลยวันนี้ อ้าวปิดเหรอ
อืม
ร้านปิดนานแล้วฮะ
ดีลิท ติดดีลิทสี่ใบ แปดพัน สามหมื่นหก สามหกสามได้
สองร้อยนะอ่ะพี่มาที่เผาเอง มาสองร้อยแต่หมด
สองที่
อือฮึ
ไม่กัน
โอเวน แวนหมด
อ่ะ หกบาท
สี่สี่สี่แค่สี่
ดอจัว
อ๋อ
ดอจัว
โอ้โห
โอ้
เมื่อกี้กันได้ไม่คิดเลย
จบเทิร์น กลับล่างถ้าเป็นคีย์ตาย
โอ้ ตายเลยโอ้โหปล่อย
ง่ายตอนนั้น
เจออะไรวะเนี่ย
ไปเรสเดนมารู้ว่ามี
แต่ก็เทคไม่ได้นะ
เกือบ
พี่บอลสรุปก๊อปเทคไม่ได้คือดี
ไม่ได้เพราะความสามารถจะหายไป
บอล
อ่า
หาปลาบอล
ไปเรสเดนมารู้ว่ามี
อร่อยปะวะเมื่อวานกินอร่อยไหม ครับ
โอเคนะเอา
เอาไป
ได้ความสามารถปะ
เดี๋ยวเป็นปลาไหม
นะ พี่บอลเวลาสไตล์มานี่หรือจะหายหรือเปล่า
หาย
หาย แต่ว่า
ตอนนี้ไม่อร่อยเลย
เทคไม่ได้
เทคจะไม่เกิด
อืม
เทคไม่มี
พวกเทคขาดอะไรเงี้ยไม่มี
เป็นปลาแบบเหมือนไม่อร่อย
อืมได้ดีกว่า
ว้าวเดสเซนเดนไม่คิดลุก แล้วก็เลยปล่อยให้เขาคิดไป
อืมเทคไม่ได้นะ
เทคไม่คิดก็ไม่ได้อะไม่ลุกอ่ะ
รีบร้าน
หนึ่งเทคไอเนี้ย
อ๋อโอเค
รีบร้านพี่
บวกคีไม่ได้
พอมีแบบ
ดีลีทนี่ยิ้มเลย
สี่รสไหมครับ
ทำไมได้เก็บล่ะ
ลืม
ไม่เรื่องเลยพี่
สิ่งล้วนมีแบบของดราก้อนชิ
กำลังคิดอยู่
นะเขายังเขายังไม่
วอะ
มันมันมันยังไม่ทำสิบเลย
รู้สเต็ป
จั่ว
หรือส่งหน่อยสองแปดสี่
จะเหลี่ยมกับเคน
บอกได้ครับเดี๋ยวส่งให้
เหลี่ยมเพื่อนกันเหลี่ยมได้หมดละ
เห็นเห็นเพื่อนกันก็ไม่ได้นะยังไงรอบชิงแล้วก็
มันยังเหลี่ยมผมเลย
ไม่ยอมให้เหลี่ยมนะโอ้โห
หัวเต็มซะหน้า
น้องเปลี่ยนมือหน่อย
ดราก้อนชิวนะมันแพงหน่อย
อย่าจัง
แต่ดีแล้วชิวดี
ใบโซนใบเดียวเองไม่ได้ใช้อะพี่
สองไปหกเอาขอโทษครับพี่เอาไม่ใช่เลขเก่า
ใบโซนมันมีใบเดียวเองอะ
เลขมาสองไปหก
อืม
ถ้ามันเอาใบโซนผมด้วยนี่ผมยิ้มเลยนะ
กดโค้ดด้วยนะ นี่ โค้ดอยู่ตรงนี้เลยลด
ตีได้ไหม
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ลดสูงสุดหนึ่งเลยครับ
อืม มือเท่าไหร่
ลองชิวดูคอมเมนต์ข้างล่างครับสองแปดหกนะครับ
อืม
เพราะนั้นผมบอกว่ามี วี บี ศูนย์สี่แบบแยก
ตีสิบสอง
ไม่การได้มา
เจนีไหมไม่มีนะครับหมด หมดจากโลกเลยตอนนี้
บอด ไม่เข้า
หายากมากเลยตอนนี้
ใจเย็น
อ้าวใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ใจเย็น สิบสอง
เหลืองนะเหลืองนะเหลืองนะ
ท่านอยู่เท่าไหร่ท่านอยู่สิบสาม
เหลืองนะเหลืองนะ
ทิ้งหนึ่งบาท
มามาเอาคิดนี่หว่า
ไม่ฮิต
ก็ไปฮิตลูกมาเมื่อแวนตีจิ้มที่สามพัน
โอเคโอเค
อ่าแล้วอีกตัวหนึ่ง ขอจิ้มตัวนี้ มาเลย
ต้องเช็คพลังคู่ต่อสู้นะครับ
ตีก่อนใจเย็น ตี
ไม่กะ
เช็คคิว
อยู่ได้
อ่า
อยู่ได้กัน
แย่จัง
ภาพ
วิ่งไปไปนะอ่า ต่ออันนี้นะ
ไม่มีชิด ไม่มีเพื่อ
ตีตัวนี้ดีแล้ว ตียี่สิบ
ที่เหลืออะไร
ยี่สิบเอ็ด สิบสี่สิบเก้ายี่สิบเก้า สิบห้า สิบห้ายี่สิบ
ยี่สิบแปด
ยี่สิบ
ยี่สิบแปด
อืมห้ามีทัก
ไม่กาด
อ่าโอเคแตกโอเคเรียบร้อย
มันข้ามพิทักษ์มาก็ไม่กาดดีกว่า
เออดิลิเตอร์โดน
ตามตามคาด
มังกรไฟช็อตเขมือบเหมือนเดิม <laughs> เย้ อ่าก็จบไปนะครับแมทชิงนะครับอย่าลืมนะครับเงือกออกวันพุธที่หกมีนานี้นะครับ เดี๋ยวนะน้ำจะท่วมโลกนะครับรอบนี้เงือกจะพังงาดนะครับ หาซื้อกันได้แล้วนะครับ pre-order ได้นะครับที่ช่องทางออนไลน์นะครับแล้วก็หน้าร้านครับมา pre กันได้นะครับส่วนวันที่หกเราเจอกันนะครับเงือกน้อยคอยรักนี่วันนี้ลาไปก่อนครับ
ทริกเกอร์ใต้กล่องหมดเลย
บ๊ายบายอ่ะบ๊ายบายนะครับแชมป์เย้
บาย